志不在年高，
ถังซานค้อน
志活百岁。
ระดับ 2 ดาวแดง ปลดล็อกพลังวงแหวนระดับ 50,000 ปีทั้งเสือและป่อง แรงจริงเหรอ ดีจริงเหรอ เศษหายากต้องเติมเงิน ต้องเก็บเหรียญ ใช้เวลานานสุด คุ้มค่าหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้จานแจ็ค WineNight Gamer จะพามาจัดทีมนะครับสำหรับถังซานล่างค้อนในระดับ 2 ดาวแดง มาดูกันว่าความสามารถของเขาจะแรงทุบจนสะดุ้งแค่ไหนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับคอนเทนต์ตัวละครนะกับถังซาน ค้อนนั่นเองนะครับนี่คือหนึ่งในตัวละครฟรีนะ เป็นถังซานที่ใครหลายๆคนเนี่ยก็สามารถรับได้ในช่วงเล่นแรกๆนะครับ พยายามทำ quest ให้ทันนะสำหรับใครที่ทำไม่ทันเนี่ยเราจะไม่มีโอกาสได้รับมันอีกแล้วนะครับ นอกเสียจากเราจะได้รับเศษจากการที่เราเติมเงิน ซึ่งมันเหมือนว่ามันหายไปเลย1ดาวอะ่ะ เพราะปกติเราจะได้3ดาวมาฟรี แล้วเราก็ค่อยหา อัพนู่นอัพนี่นะครับ โดยหาเศษนะครับได้จากการซื้อ พวกแพ็คต่างๆ เติมเงินในเกม รวมถึงการทำกิจกรรมกิลต่างๆ จะได้เหรียญมานะครับเนี่ย แล้วก็มาอัพแล้วเราก็จะได้เศษมาครับ นี่เดี๋ยวอีกแค่ 2 ระดับ VIP ก็จะได้นะครับ อีก 100 และ 200 เศษ เราก็จะไป 5 ดาวแดงเลยนะครับสำหรับตัวนี้ โดยเหรียญนะครับ เราสามารถหาได้จากกิลนะ คนนี้เหรียญเขาไม่มีนะครับ โดยเราเข้าไปสำนักกิลเนี่ย ทำงานต่างๆ ทำโน่นทำนี่เราก็จะได้รับเหรียญมานะครับ นะเหรียญรูปร่างก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เหรียญรูปสีเงินนะครับ
有志不在年高，
อ่ะเรามาดูกันก่อนนะ ตอนนี้ถังซานเนี่ยระดับพลังคือ1,200,000นะครับ
活。
แค่ตัวเดียว1,200,000 ก็คงไม่ต้องพูดหรอกครับว่าแรงแค่ไหน ตัวนี้เนี่ยในการแบบจัด tier list ของต่างประเทศเนี่ยเขายกให้มันเป็นอันดับหนึ่งของสายโจมตีเลยนะ คู่กับถังห้าวเลยนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าเล่นกับการเล่นกับทีมอ่ะมันอาจจะมีตัวที่มาสู้ได้เหลื่อมล้ำได้นะ แต่โดยส่วนตัวจานชอบมากนะครับตัวนี้ เศษมันหายากนะครับ เลยเป็นที่เหนื่อยมากๆสำหรับวงแหวนที่ใช้งานเนี่ยก็จะเป็นเสือเสือป่องป่อง หรือว่าจะเป็นเสือเสือเสือป่องก็ได้นะครับ เน้นที่ทักษะที่ 4 เป็นป่อง และเราก็มาอยู่กับความสามารถที่โอ้โหระเบิดปะทุครับ วงแหวนแสนปี แต่ว่ามันไม่ปลดล็อกนะ เพราะว่าระดับแสนปีจะปลดล็อกที่วงแหวน 50,000 ปีนะครับ เอ้ยปลดล็อกที่ระดับ 5 ดาวแดงนะทำให้ตอนนี้เราได้แค่ 50,000 ปีเท่านั้นจากความสามารถของระดับดาวและวงแหวนนะครับ เราปลดล็อกได้ 50,000 นี่ก็ถือว่าเยอะนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปครับว่าเศษมันหายากมากๆ ไม่เติมเงินเนี่ย หวังที่จะได้ฟรีจากการเล่นกิลเนี่ยใช้เวลานานเลยนะคงกินเวลาเป็นปีๆเลยอะกว่าจะเหยียบถึงระดับ 2-3 ดาวแดงนะครับหรืออาจจะได้ไวกว่านั้นถ้าคุณขยันมากพอนะ อยู่ที่เราเนี่ยจะขยันมากพอหรือเปล่านะครับ ขึ้นอยู่กับ แต่ละคนเลยที่มีส่วนร่วมกับกิลมากแค่ไหนทำกิลตอนช่วง1 ทุ่มเนี่ย ทำแต้มได้แค่ไหนทำดีแค่ไหนและกิลของคุณมีคุณภาพมากแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะครับ สำหรับ status ที่อัพนะครับก็จะเน้นไปที่โจมตีเลยนะครับหรือจะอัพ critical ติดมาด้วยก็ได้แต่ว่าช่วงเนี้ย ถ้าเรามีตัวที่ boost เรื่อง critical ให้เราได้ก็จัด damage ไปก็ได้นะอยู่ที่การใส่ของแต่ละคนนะครับ ลงโหลงนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ขาดไม่ได้นะในเรื่องการ boost damage นะครับ วงแหวนนะครับ ก็จะเป็นดอกไม้กิเลนกิเลนและก็กิเลนนะครับเป็นสาย boost damage เต็มตัวแล้วก็ใส่กวางนะครับกวาง2ตัวมาเลยกวางนี้จะเด่นหน่อยในเรื่องของการเพิ่ม buff damage กวางนี้ก็ช่วยให้อึดแล้วก็ช่วยในเรื่องการ heal ที่มากขึ้น หัวอู่ครับหัวอู่ก็ใช้เป็นงูแมงมุม งูก็ได้นะแบบนี้จะเป็นสาย buff damage กับการออกไวนะครับซึ่งต้องชิงจังหวะฝั่งตรงข้ามนะ วงแหวนที่แนะนำจะเป็นวงนี้นะครับนี่เลยส่วนวงแหวนนี้ใส่แก้ขัดมาก่อนนะครับเพราะว่าไม่แน่ใจว่าใส่วงที่2อันไหนจะเหมาะมากกว่าและมันอยู่แล้วแต่ละทีมนะครับหรืออาจจะเป็นใส่วงที่ช่วยของการสะท้อนก็ได้นะ สะท้อนความสามารถของฝั่งตรงข้ามนะครับ Twin Tail ดอกไม้ดอกไม้กิเรนกิเรนนะครับมาในตำแหน่งของการเร่ง turn แล้วก็ใส่วงแหวนนี้ครับในช่วยให้3 turn แรกของเราเนี่ย ได้รับ damage จาก buff ความสามารถได้ดีมากยิ่งขึ้นเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของ2 turn แรกของตัวละครทั้ง3ตัวนะครับ ที่มีพลังโจมตีมากที่สุดนั่นเอง เอ้าซือข่าครับหนึ่งในตัวละครที่ ดีมากๆตัวหนึ่งนะครับโดยถ้าเล่นสายที่เป็น ถังซานเนี่ยเราจะช่วยเรื่องเลือดหรือจะเป็น damage ก็ได้นะวงแหวนแรกเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นกิเลนได้นะครับแล้วแต่ว่าเราเลยแต่อาจารย์มองว่ากิเลนนะอาจจะเหมาะมากกว่านะ นี่เลยใช้วงแหวนแรกเป็นกิเลนเพราะว่าอาจารย์ต้องการให้ได้รับ damage นะครับให้กับถังซานคอนของเราได้รับ damage เยอะๆนะอันนี้ความชอบนะครับแล้วก็ใส่กวาง3เลยสำหรับตัวนี้นะ ตัวต่อมาครับสูตรขาวครับสูตรขาวใช้วงแหวนเป็น ด้วงนกด้วงด้วงหรือว่าจะเป็นด้วงนกนกด้วงก็ได้ประเด็นหลักคือทักษะที่1และทักษะที่2จะช่วย เรื่องของการ boost damage เร่ง turn ทำให้ทีมของเรามีโอกาสในการสร้าง damage ได้ดีมากขึ้นและแรงมากขึ้น ซึ่งเหมาะมากกับการลงตีกระดูกวิญญาณหรือว่าลงพวกล่าวงแหวนวิญญาณเนี่ยเหมาะมากๆนะครับ อ่ะเราก็จัดทีมของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ก็จะเป็นหน้าตาของทีมเรานะครับโอ้โห บอกเลยว่า ถังซานคอนเท่จัดๆนะ บวก boost damage buff damage แบบจัดเต็มนะครับ เดี๋ยวเราลองใช้ดูว่ามันเป็นยังไงเราไปลองใช้กับป่าล่าสัตว์สิงโตน่าจะเหมาะที่สุดแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูนะ อ่ะเรามาลองที่สัตว์วิญญาณดีกว่า ป่าล่าสัตว์สิงโตพลังนี่ต้องการนี่มหาศาลมากนะ โอ้โหเห็นทีนี่จุกเลยนะครับ เราไปตีสาย นี้4.6 ล้านมันก็พลังมันก็พอๆกันอะสายปีกน่าจะจำเป็นกว่า4.4 ล้านนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูว่าทีมเนี้ยเจ๋งแค่ไหนนะครับถังซานค้อนในระดับ2ดาวแดงเนี่ย จะเก่งสมชื่อหรือเปล่าแต่ถ้า5ดาวแดงนี่ก็คงสุดจริงอะนะครับอ่ะ เราเล่นเป็นแบบ manual เลยนะครับ เราก็เร่ง turn ครับเหมือนเดิม โอ้คูณ1ช้าไปนิดนึง แล้วก็ถังซานจานให้เป็น boost damage นะครับ จากหัวอู่เลยจานชอบมากๆตัวนี้ แล้วก็เอาซื้อขาครับให้เกตกับ damage ทวินเทก็เร่งครับ
正在翱翔。
ตัวนี้ก็เร่งครับ งั้นเรายัดตัวหลักดูไหมเพราะเขาเลือดเยอะเขาเรียกว่าเลือดเยอะสุดแล้วเราจะได้วัดค่า damage ได้ว่ามันแรงมากแค่ไหนนะครับ ทักษะวิญญาณที่4โอ้โห แรงมากครับ คือ
流转
ม้วนเดียวคือหายเลยครับ
宝光华。
ความแรงนี่คือสุดจัดประหลัดยังบอกแอบมาบอกเลยอ่ะ ทุบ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 โอ้โห สุดครับ นี่ตีกับตัวที่พลังต่างกันเยอะมากนะ ทีมเราประมาณ3ล้านนะครับ สัตว์วิญญาณเนี่ย โอ้โห ได้วงแหวน 50,000 ปีด้วย ได้ลูกแก้วอัพ วงแหวน 80,000 ปีมาด้วยอีก1ลูกนะ เจ๋งจัดๆครับเดี๋ยวเราลองสายอื่นๆดีกว่า สายนี้พลังเยอะสุดแล้วนะครับ อีกสัก1โควต้า เดี๋ยวเราลองตีคนดู ไปลอง PVP ดู ว่ามันจะแบบแค่ไหนนะครับ ตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้มีนะครับ มันมีแหละ แต่เมื่อไหร่ครับ เมื่อไหร่เราจะมี อีกนานแค่ไหนครับ กว่าที่เราจะได้ตัวนี้มา คือขอพูดได้ไหมอะว่าความแค้นส่วนตัวจานเล็งหมาขาวไว้นะครับ เพราะว่ามันสตันเราเยอะมาก เราก็เล็งหมาขาวครับ ทุบ ที่เหลือจะทุบรอบๆ ติดสตัน ไม่เป็นไรครับ
七宝真言，必胜！化为灰烬吧！
ไส้กรอกล้างสารพิษครับ ให้ถังซานหายมึนก่อน โอเค ตีไปเร่ง turn แล้วก็ เฮ้ย ตีไม่ติด เป็นฟูลเลือดไปครับ เราก็ยัดเหมือนเดิมครับ ยัดตัวเลือดน้อยเพื่อที่จะเกิด damage AOE ตอนนี้ถังซานเลือดน้อยนะครับ มันมีผลนะ เกมนี้
七宝，风鸣。
ด้วยความที่เรามีทักษะของหัวอู่อยู่จานเลยไม่ใส่ทับนะแต่หลายคนก็บอกว่าเอ้าทำไมไม่เร่ง turn จาก หลงหลงให้เลยนะครับ เพราะว่า จานอยากให้ความสามารถยังอยู่ เนี่ยทักษะนี้ทักษะเดียวก็เหลือๆเลยครับ สบายมากนะครับ เอ้าลืม <laughs> buff โอ้โห พวก buff เกาะขึ้นมาอีก ลองทักษะที่1ดูครับ ก็ถือว่าแรงนะ ถ้าเทียบกับพลังของสัตว์วิญญาณนะ
赤焰缠绕，雨燕正在翱翔。
ดูเด็กเขาตีเราทีเดียวเองอะ ตีเราทีเดียวเราก็แบบพร้อมจะหลับพักผ่อนแล้วอะ
赤焰灼烧。
แล้วก็ไปตีได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับ โอ้โห โคตรชอบเลยนะ ใครไม่ชอบแต่จานชอบนะ แค่เสพมันอัพยากเท่านั้นเอง ทักษะมันโคตรเท่เลย เป็นไงสำหรับการลองทักษะกับสัตว์วิญญาณ ถ้าตีสัตว์วิญญาณในป่าซิงโตที่เป็นระดับสีแดงเข้าขนาดนี้นะ ไปตีด่านเนื้อเรื่องสบายบือครับ โคตรแรงโคตรดีเลยนะ ถ้าได้ support ดีๆที่รู้ใจ สายควบคุมที่ดี ซึ่งส่วนใหญ่แล้วทีมที่จานจัดแนวเซตประมาณนี้เพราะว่าจาน เป็นคนที่ชอบการ แนว buff damage สุดๆให้กับ1ตัวนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปลองการเล่นแบบ PVP สู้กับคุณดูบ้าง จานขอเปลี่ยนเป็น น้องเสี่ยวอู่นะครับ มาช่วยท่านสามีของเรา ซึ่ง damage ที่มาจากถังซานค้อนตัวเดียวอาจจะ โดนจวบจ้าบติด stun ติดมือแล้วเราจะลำบากนะ เอาอีกตัวหนึ่งมาช่วยละกันไปเดี๋ยวเราไปลองกันเลย อ่ะ มาลองวัดค่าพลังนะครับ แมตช์แรกขอแค่ warm ก่อนละกัน 3,890,000 ปะทะ 3,590,000 นะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนเกมนี้ค่าพลังห่างกันไม่ถึงล้านเนี่ย ความแตกต่างจะอยู่ที่ว่าใครสามารถชิงจังหวะเปิดได้ดีก่อนนะครับ โอ้โห 5 ดาวแบบแน่นมากครับ บอกเลยว่างานนี้ มีขนลุกกันบ้างครับ แต่ต้องแสดงความเสียใจนะ เพราะว่า option วงแหวน ของเราเร็วสุดๆนะครับ
化为灰烬吧！
เฮ้ยเขาไม่ติดมึนด้วย เขาไม่ติดมึนอย่างนี้ ไม่ดีสำหรับเราแล้วนะครับ โห นี่สินะคือระดับพลังของ ระดับนี้ โอเค
起风！
เอาถังซานคอนขึ้นมาก่อน
虚空飓风。
ครับตอนนี้ต้อง โอ้โหโดนเตะใบครับ โอ้โหอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่
流转吧，
ไม่ดีเลยครับอย่างนี้ต้องบูทแล้วครับเพราะว่าเราต้องจัดการหัวอู่เขาก่อนในอาณาเขตของหัวอู่ในการกลางทักษะที่4มันจะมีโอกาสใบและเตะตัดเกตแล้วนะเราต้องจัดการตัวที่เป็นปัญหาก่อนนะครับ โอ้โหเหลือนิดเดียวลูกเหลือไว้ทำไมครับ เหลือไว้ทำไมก่อน
正在翱翔。
ไม่ต้องบูทแล้ว เสียวอู่
柔劲。
ตบ เรียบร้อยครับ ขออีกสักหนึ่งยกละกันโอ้โหติดใจมากๆเลยถังซานค้อนระดับ2ดาวแดงเนี่ยโอ้โหเมื่อไหร่เราจะได้สัมผัสบ้างนะ เป็นอะไรที่ สุดยอดมากๆจริงๆนะครับ มันเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ใครๆหลายๆคนอ่ะใฝ่ฝันอยากจะปั้นนะ มาพลังต่างกันเพียงแค่นิดเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะอย่างที่บอกไปครับ คือเกมพวกนี้มันวัดจังหวะกันเพียงแค่นิดเดียวนะเรื่องของโอกาสการติดมือติดสตันต่างๆนะครับ ฝั่งเขาเนี่ยเฮ้ยมาแนวถึกครับ ไม่ต้องเอ่ยเลยครับทีมแนวถึกมาดูซิว่าเราจะเจาะเข้าไหมนะ
流转吧，七宝风华。
เราไม่ได้เอาแบบอะไรนะหัวอู่มาเป็นนั่นนะครับ เรียกว่าสายที่ดูดเกาะได้นะครับ
七宝天域。
เฮ้ยฝั่งเขาเร่งเทรนเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ถือว่าพลาดนะเมื่อกี้จานโมแต่พูดนะจานแล้วจานไม่ได้ดูว่า ฝั่งตรงข้ามเขา เล่นประมาณไหนแล้วนะ ขอลองแบบ แนวแบบฟูลดิ
柔劲。
งั้นต้องจัดการตัวปัญหาครับ อย่างนี้ต้องใส่สุดครับถ้าเห็นแบบนี้นะใส่สุดไปเลยนะครับ ตัวของฝั่งเขาเนี่ยมีความสามารถในการฮิวเลือดเยอะเราต้องจัดการตัวพวกสายโยยุไปก่อน ทุบทุบทุบ อาจารย์เอ้อหลงครับ อาจารย์เอ้อหลงติดสตันนะครับโอ้โหดีมากๆจังหวะนี้เนี่ยเพื่อเป็นการไม่ประมาทเราสามารถใส่โล่ไปก่อนได้นะแล้วก็หลงหลงเร่ง turn ครับหลงหลงเราไม่ได้เอาเกาะมาเพราะเราต้องการ damage นะครับ เราต้องจัดการเอ้อหลงก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันตายอีกตัวนึงแล้วมันจะได้ค่า stat เพิ่มนะครับ พี่ซานครับสบายเลยครับทักษะที่1ก็ได้อะ โอ้โหสุดยอดไปเลย แจ่มแมว
有志不在年高。
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการอัพถังซานค้อนถึงขั้นระดับ2ดาวแดง ดีที่ได้พลังของแหวนแสนปีมาแต่ว่ามันไม่ปลดล็อก stack เพราะว่าเราไม่ถึงระดับ5ดาวแดงนะครับ แต่ถือว่าอย่างที่เห็นนะ มันดีมากๆเลยนะครับเป็นตัวที่โอ้โห บอกเลยว่า damage สุดยอดมากๆเลยนะขนาดเราโดนไปเยอะเหมือนกันนะครับฝั่งตรงข้ามที่เราเห็นเนี่ยเขาเอาสายถึกมานะและแถมยังมีวงแหวนการสุวรรณไร้พ่ายอีกจานคิดว่าจะทุบไม่เข้าแล้วแต่คงไม่มีอะไรที่พี่ซาเราทุบไม่เข้านะครับวันนี้ถือว่าต้องขอบคุณเลยนะครับสำหรับ FC นะครับน้องแฟริ่งนะที่ให้ ID สวยๆกับถังซานระดับ2ดาวแดงให้เราได้มาทดสอบความสามารถกันในวันนี้นะครับถ้าไม่มีน้องแฟริ่งเนี่ยอาจารย์ก็มองไม่เห็นเลยว่าจะมีใครถึงขั้นระดับ2ดาวแดงแล้วนะเต็มที่เนี่ยอาจจะเหยียบกันไปที่1ดาวแดงกันได้นะครับ ไง ต้องนะครับขอขอบคุณน้องแฟริ่งทิงเกอร์เบลเลอร์เซเลอร์เมงโอเอเมลนะครับที่มาช่วยเราเล่นในวันนี้นะครับโอ้โหคุณอาร์ตอัพทูยูจ้องจะชวนจานตีอีกแล้วนะครับมาไหนๆทิ้งท้ายนะครับคุณอาร์ตชวนจานตีนะ ไหนๆก็ขอทิ้งท้ายคลิปนี้นะครับ คุณอาร์ตอัพทูยูเนี่ยชวนจานตีอีกแล้วนะมา ทิ้งท้ายคลิปนะครับด้วยประสบการณ์การเล่น เราจะแพ้หรือเปล่าเขาน่าจะเล่นเร่ง turn เร็วมากนะหลงเขา5ดาวแดงนะครับความเร็วของเขาย่อมไวกว่าเราเมื่อเร็วกว่า เราก็จะเสียเปรียบมากกว่านะครับแต่เขาเล่นปลูกพิษมาด้วยเนี่ยน่าจะเป็นการ save ตัวเองในระดับหนึ่งนี่ไง แล้วเขาก็จะ boost ให้กับถังห้าวนะครับ
七宝之护。
ถังห้าวก็ทุบเราด้วยพลังของแหวนแสนปีตุ่ม ปิดท้ายคลิปอย่างสวยงามนะครับ <laughs> ยังไงยังไงเราก็ไม่ไหวนะเพราะว่า คุณอาร์ตเนี่ยเขาโอ้โห สุดยอดนะครับเขาปั้นทีมของเขาเนี่ยปั้นไปไกลกว่าตัวนี้เยอะมากนะครับเก่งมากจริงๆนะและทีมของเขาเนี่ยไวมากนะครับอย่าไปคิดจะไวก่อนนะถ้าจะไวกว่านี้เนี่ยต้อง เขาเรียกว่าเอา ระเบิดนะครับไปปาบ้านคุณอาร์ตนะให้คุณอาร์ตไม่สามารถเล่นได้แล้วถึงจะชนะได้นะครับ โดนทุบทีเดียวหายนี่ขนาดเป็นทีมที่เรา ถึกพอตัวนะครับไม่ใช่ว่าบอบบางนะโอ้โหคุณอาร์ตเสร็จคุณโซต่อนี่คือกะจะซัดจานไม่ให้จานมีที่ยืนเลยเหรอ มา อีกสักหนึ่งตัวนะครับเขาขอมาอ้าวเข้าไม่ทัน โอเคงั้นคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณจริงๆสำหรับ ID สวยๆจากน้องแฟร์ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับใครที่อยากให้ทำคลิปไหนคลิปแนวไหนตัวละครไหนที่อยากเห็นทีมไหนอ่ะคอมเมนต์กันไว้ได้นะสำหรับหลายๆคอมเมนต์ที่พวกทีมถึกทีมมู่ไปจานจะทยอยทำให้นะครับไม่ต้องห่วงเลยมี ID ให้จานได้เข้าไปรีวิวมากมายนะต้องขอบคุณ FC ทุกคนจริงๆนะครับตอนนี้เนี่ยช่องเราก็เข้าสู่ 4,500 Subscribe แล้วนะครับขอบคุณมากจริงๆเลยนะครับที่สนับสนุนและคอยอยู่เคียงข้างช่องเราให้เติบโตกันไปเรื่อยๆนะขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับหน้าเก่าหน้าใหม่ก็กราบขอบพระคุณเลยสำหรับคลิปนี้ก็ Good luck have fun นะครับขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ